สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นมารุยาม่า MS330 ชักยาวนะครับปั๊ม6 หุนนะครับ ลูกยางปั๊มใช้ตัวเดียวกับ310 410นะครับหรือ303นะครับ ปั๊ม6 หุนชักยาวนะครับเช็คพร้อมใช้แล้วนะครับพี่ ปั๊มเป็นออโต้นะครับอยู่ที่การปรับตั้งของท่านนะครับคลายโปโลหน่อยนะครับมันก็จะตัดนะครับ เครื่องต้องมี6แรงครึ่งนะครับถึง5แรงครึ่งถึงจะปั่นไหวนะครับ มอเตอร์ก็2แรงแท้นะครับ3แรงแท้นะครับ